เรียกได้ว่าสิ้นฤทธิ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซ้อปลานะครับท้าวแชร์ที่มีผู้เสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมากครับและ ล่าสุดก็มีการติดต่อขอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่นะครับก่อนที่จะเรียกได้ว่าปั่นหัวตำรวจครับกองปราบเนี่ยครับไปรอเกอร์ครับทิ้งสามีให้รอรวบอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็หลบหนีไปเมื่อวานนี้นะครับตำรวจบุกเข้าไปจับสามี ซ้อปลาเนี่ยหลบหนีไปล่าสุดวันนี้ครับโดนรวบได้ที่บ้านพักนะครับหลังจากหนีกบดานเนี่ยนะครับกรณีที่เจ้าที่ตำรวจวางแผนบุกจับกุมซ้อปลาเจ้าของเพจมาดามลูกเหนียงนะครับหรือว่าเจ้าของเพจมาดามลูกเหนียงหรือว่านางสาวกมลวรรณปิ่นทองพานอายุ 25 ปีนะครับหลังจากที่มีการแจ้งความดำเนินคดีจากชาวบ้านว่าซ้อปลาเนี่ยโกงแชร์จากการปฏิบัติงานดังกล่าวจากเจ้าหน้าที่ก็ผลปรากฏว่าจับกุมได้เพียงนายจตุพลปิ่นทองพานอายุ 38 ปีสามีของซ้อปลานะครับซึ่งซ้อปลาเนี่ยหนีไปได้ถูกเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนในลักษณะแชร์ลูกโซ่นี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดมีรายงานยืนยันแน่ชัดแล้วครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวซ้อลูกปลาหรือว่า ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฉ้อโกงได้แล้วนะครับซึ่งตามรายงานก็ระบุครับว่าซ้อปลาเนี่ยกำลังกบดานอยู่ภายในบ้านพัก ในจังหวัดชุมพรครับซึ่งขณะจับกุมเนี่ยมีสีหน้าตกใจครับหลังจากสามารถจับกุมตัวซ้อปลาได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ เข้าควบคุมตัว ซ้อปลานะครับเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะทำการสอบสวนแล้วก็ขยายผลในกระบวนการแชร์ลูกโซ่นี้ต่อไปนะครับ จากรายงานยังระบุข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าการจับกุมซ้อปลาในครั้งนี้นะครับเนื่องจากมีประชาชนกว่า 200 รายที่เข้าร้องทุกข์บอกว่าเป็นผู้เสียหายจากจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงครับเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจหลังจากที่โดนซ้อปลาเนี่ยฉ้อโกงด้วยการเชิดเงินจากการลงทุนแชร์ออนไลน์ครับแล้วก็แชร์ทองคำซึ่งรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 60 ล้านบาทนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าที่ตำรวจจังหวัดสงขลาบุกค้นบ้านและจับกุมมาแล้ว1ครั้งที่บ้านพักนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจถูกซ้อปลาเนี่ยร้องเรียนสื่อเลยครับว่าเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสงขลาเนี่ยรีดเงินตนเองกว่า 5 ล้านเพื่อจะแลกกับการปล่อยตัวกระทั่งซ้อปลาออกมาสารภาพเองนะครับว่าเหตุการณ์รีดเงิน 5 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ตนเองเนี่ยกุขึ้นมาครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับพร้อมกับตั้งทนายแจ้งความเอาผิดซ้อปลาฐานแจ้งความเท็จและก็ความผิดนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์รวมทั้งข้อหาหมิ่นประมาทฉ้อโกงด้วยนะครับโหต้องเรียกได้ว่า อ่วมอรไทยนะครับตอนแรกเนี่ยแสบมากนะครับนัดตำรวจดีอย่างดีตำรวจกองปราบนัดมอบตัว ปรากฏว่าพอไปถึงตำรวจไปรอเกอร์ครับนะครับเจอแต่เพียงสามีของซ้อปลานายจตุพลเนี่ยครับรอให้ตำรวจจับอยู่ที่บ้านนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแสบมากนะครับแสบมากและก็ต้องไปดูว่าผู้เสียหายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมี200กว่ารายมูลค่าความเสียหายกว่า60ล้านบาทนะครับต้องไปดูว่ามีการทำธุรกิจอะไรอื่นอีกหรือไม่เพราะว่าต้องบอกว่าขายตอนแรกเนี่ยขายของออนไลน์ในเพจ Facebook นะครับค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีเริ่มมีหันมาทำธุรกิจแชร์ธุรกิจเงินกู้อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้เสียหายก็บุกไปถึงบ้านเลยครับเพราะว่าติดต่อซ้อลูกปลาเนี่ยไม่ได้มีการถึงขั้น ตบทำร้ายร่างกายกันชุลมุนวุ่นวายจนตำรวจต้องเข้าไปเคลียร์นะครับวันนี้ก็ถูกจับกุมได้เป็นที่เรียบร้อยครับทั้งซ้อลูกปลาแล้วก็สามีครับข่าวไวทีมครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ